ผมเห็นด้วยครับ ข่าวรัฐมนตรีช่วยกลาโหมบอกว่าจะตั้งคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี เป็นโฆษก เอออันนี้คิดดี ที่จริงรัฐบาลน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะครับ คือคนที่เป็นโฆษกเนี่ยออกมาแถลงเนี่ย หนึ่ง ประชาชนจะสนใจทั้งประเทศ สองคำพูดคำจาปฏิภาณไหวพริบของโฆษก กิริยาท่าทางสีหน้าและแววตาของโฆษก ผมเน้น สีหน้าและแววตานะครับ จะต้อง สดชื่น และชนะ ยามเราที่เราสูญเสีย หรือเราพลาดพลั้ง ไปเหยียบกับระเบิด สีหน้าแววตาน้ำเสียง ต้องแสดงออกซึ่งความเสียใจอันนี้สำคัญมากนะครับโฆษกเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็ ไอ้อย่างนี้มีแววชนะหน่อย นะครับ อย่างนี้มีแววชนะหน่อย นางมาลีเนี่ยพลโทมาลีของเขมรเนี่ย แพ้คุณบุ๋มปนัดดาราบคาบ หนึ่งความสวยแพ้ขาด คุณบุ๋มเคยเป็น ถึงนางสาวไทย สองเป็นพิธีกร ที่มีความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีมากครับ ผมเคยไปออกรายการกับคุณบุ๋ม หลายครั้งนะฮะหลายครั้ง ที่ เวิร์กพอยต์ ใช้คำว่าเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบดีมากนะครับ แล้วก็พูดถึงหัวจิตหัวใจและกล้าหาญเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญนะครับ และก็ทุ่มเทช่วยเหลือสังคม จิตใจงาม ใบหน้างามปฏิภาณไหวพริบดีความรู้ดี นะครับ ผมว่าวางเกมถูกแล้วครับ ตอนนี้มันเหมือนกับเล่นหมากรุกกัน ไทยกับกัมพูชาเล่นหมากรุกกัน นะฮะ ไอ้โฆษกเก่าที่เป็นทหารเรือนั่นก็ เขาก็ทำหน้าที่ดีแล้วนะครับแต่ว่า มันจะจืดๆไปข้าราชการ นะครับจืดๆไป ดีฮะใช้โฆษกฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่อยากให้เอาข้าราชการประจำมาเลยนะ นะครับ อ้าวถ้าเปิดช่องแข่งกันเนี่ย ใครจะดูช่องประเทศไทยหรือกัมพูชา นะฮะ มันกินขาดนะครับ มันกินขาดครับมันกินขาดนะฮะ วางตัวโฆษกเรากินขาดแล้วดีครับท่านคิดดีแล้วนะครับต้องคิดนอกกรอบหน่อย นะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อขอบคุณมากครับ อ่า เอฟ ซี แจ้งว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงถอนปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ฮุนเซนแล้วครับโอ้ขอบคุณครับท่าน อธิการ และคณาจารย์ของรามคำแหง ผมเรียกร้อง คนอย่างนี้ไม่ควรไปให้ ปริญญาเอกเขานะครับ ปริญญาเอกกับ ฆาตกร สงคราม นะครับ ต้องถอนครับต้องถอนนะครับต้องถอน และผมเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยื่นฟ้องฮุนเซนกับฮุนมาเนตต่อศาลโลกนะครับ ว่าเขาเป็นอาชญากรสงคราม ยื่นไปครับ กระทรวงการต่างประเทศ ต้องทำงานเชิงรุก ต้องทำงานเชิงรุกครับ ต้องทันเกมนะครับ ของเราก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำงานช้า แม้จะแก้เกมได้ก็ตามแก้ปัญหาตลอดนะครับให้เขาชิงธงนำตลอด ที่จริงเล่ห์เหลี่ยมปฏิภาณไหวพริบชั้นเชิงเนี่ยผมว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ย เก่งตั้งแต่สมัยอดีตการมาแล้วนะครับแต่ว่ามันจะติดขัด ตัวรัฐมนตรีหรือจะติดขัดอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยนะมันต้องหลอมรวมให้ได้ ระหว่างรัฐบาลกับทางกองทัพนะครับ ผมไม่ทราบว่า ศูนย์อพยพต่างๆเนี่ย ทางฝ่ายความมั่นคงหรือกองทัพเนี่ยแถลงให้กลับเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนแล้วหรือยังนะครับ เขมรมันไว้ใจไม่ได้ครับผมมั่นใจว่ายังไงก็เกิดศึกอีก นะครับ ต้องดูสถานการณ์กันนะครับ มั่นใจครับ นิสัยคนพาลนิสัยโจร ซึ่งกระทำผิด เขมรทำผิดต่อประเทศไทยหลายครั้งแล้วนะครับ ทางอาชญาวิทยาก็ถือว่ากระทำผิดซ้ำครั้งที่สองเนี่ยเป็นอาชญากรโดยสันดาน นะครับ แล้วเขาไม่มีทางไป จากใจผมจริงๆนะครับ ขออนุญาตเสนอแนะรัฐบาลครับ ไม่ต้องไปคุยแล้วครับ ไม่ต้องไปคุยแล้วครับ ไม่ต้องไปเจรจาแล้วครับ สิบสามข้อที่ยื่นไป ไอ้สองข้อสำคัญมันไม่เอาอะไรที่มันจะเสียเปรียบมันไม่เอา นะครับ หนึ่งเขมรแม่นไม่เคยยอมรับผิดจากการกระทำความผิดของมัน สองอะไรที่มันจะเสียเปรียบ มันไม่เอา อะไรที่จะเกิดความเป็นธรรมมันไม่เอา อะไรที่มันได้เปรียบมันถึงจะเอา เราเป็นประเทศใหญ่กว่า กองทัพเราใหญ่กว่า นะครับ และเราไม่ใช่คนเกเร เรายื่นข้อเรียกร้องเราว่าเราใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งทั่วโลกเขาใช้กัน แผนที่มันละเอียด นะครับอย่างที่ผมอธิบายไปถ้าขีดเส้นปากกาปื๊ดไปเนี่ยถ้าหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยมันประมาณห้าร้อยเมตร แต่ไอ้เขมรเนี่ยมันเอาแผนที่ฝรั่งเศสเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วขีดเส้นปากกาไปในแผนที่ปื๊ดเนี่ยมันกว้าง สองพัน เมตร ก็ตัดสินแบ่งกันตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น นะครับ จะเอาชาติเป็นกลางไหนมาอ่านแผนที่ก็ได้ที่เขาใช้กันน่ะนะครับ เขาจะได้ตัดสินให้เด็ดขาดไปสักทีหนึ่ง จะได้จบ ไอ้เขมรเนี่ยที่มันมีปัญหากับเราเนี่ย มันอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมั่วๆไง มันจะมันก็เลยบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนนะยังไม่แบ่ง ก็ไอสัตว์มึงทำไมไม่ใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเล่า มันจะได้รู้ว่าเป็นของ ไทยหรือว่าของเขมร เออคนอย่างนี้ ขออนุญาตเรียนรัฐบาลนะครับท่านรองภูมิธรรมเวชยชัย เราไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้วครับเขมร ทางกองทัพครับท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศนะครับ ใช้คำพูดนิ่มๆว่า เราจะไม่รุกรานดินแดนใคร ไม่ข่มเหงรังแกผู้ใด นะครับ และไทยยึดมั่น ผืนแผ่นดินไทยตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แม้นหากใครมารุกราน มาทำร้าย พี่น้องประชาชนคนไทย หรือ ทหารไทย เราจะใช้สิทธิ์ป้องกันตัวอย่างเต็มกำลังความสามารถและไม่ต้องไปคุยกับแม่หรอกครับ เจรจามาห้าสิบปีแล้วมันคุยไม่รู้เรื่อง ท่านจะไปคุยอะไร แต่เราไม่ได้แข็งขืนเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกนะครับ สังคมโลกจับตากับเรา เราก็แถลงอย่างนี้ครับว่าเราเนี่ย ยึดมั่นในกติกาสากลของกฎบัตรสหประชาชาติสนธิสัญญาเจนีวา จะไม่รุกรานดินแดนไทยแต่จะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายประชาชนคนไทยหรือพี่น้องทหารหาญแม้แต่คนเดียว หากใคร กระทำเยี่ยงนั้น จะตอบโต้ อย่างสาสมเพื่อให้หลาบจำพูดแม่งไปแค่นี้ครับแล้วอย่าไปคุยกับคุณเฮี้ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันเฮี้ย ไม่ต้องไปคุยครับ มึงไม่คบกูกูก็ไม่คบมึงผมไม่อยากให้คบนะครับ คุณจะออกคำสั่งอะไรผมไม่ได้รังเกียจประชาชนพี่น้องชาวกัมพูชาเลยนะครับ แม้แต่คนเดียว แรงงานต่างด้าวของกัมพูชาที่มาทำงานในประเทศไทย คุณก็ใช้ ปัญญาคุณคิดเอาเองนะครับว่าคุณกลับไปเนี่ยคุณจะกลับมาได้ไหม คุณไม่มีงานทำแล้วนะ กลับมาเนี่ย ต่อไปเขาจะไม่เปิดรับแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วนะครับ คุณก็กลับไปพบความยากจนในประเทศ ท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าท่านไม่กลับเป็นสี่แสนห้าแสนคนเนี่ย ท่านคิดว่าไอ้ฮุนเซนมันจะยึด บัตรประจำตัวท่าน มันจะยึดที่ดินท่านตามที่มันขู่ได้จริงๆเหรอคนสี่ห้าแสน ครอบครัวเขาอีกห้าคูณเข้าไปห้าคูณห้าก็สองล้านกว่าประชาชนจะออกมาเรียกร้องไอ้ตระกูลฮุนก็จะอยู่ไม่ได้ ตระกูลฮุนก็จะอยู่ไม่ได้ แล้วที่จะประชุมกันอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าบอกว่าจะเรียกร้องให้มันปราบ แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ท่านคิดว่ามันจะทำเหรอ คุยกับ ฮุนเซนเนี่ยคุยกับหมายังรู้เรื่องกว่านะ อำนาจอยู่ที่ฮุนเซนไอ้ทีมเจรจามาเนี่ยแม่รับคำสั่งฮุนเซนอย่างเดียวอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่ฮุนเซน ไม่ต้องไปคุยแล้วครับ ไม่ต้องคุยแล้วครับจริงๆครับ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู อะไรเนี่ยไม่ต้อง บอกว่า แต่เราก็แถลงอย่างสุขุมนะครับเพื่อไม่ให้สังคมโลกประณามเราบอกว่าเรารักษาอธิปไตย ไทย ไม่ยอมให้ใครมารุกรานและ ให้คำมั่นว่าจะไม่รุกรานใครแต่หากใครรุกรานก่อนทำให้บ้านเรือนประชาชนหรือประชาชนคนไทยเสียชีวิต จะตอบแทนให้สาสม นะครับแล้วไม่ต้องไปคุยกับมันครับ เหมือนกับผมเป็นผู้ใหญ่ ผมอายุเจ็ดสิบผมเป็นผู้ใหญ่ วัยรุ่นมันมาท้าตีท้าต่อยผม และอยู่เฉยๆเอาผมไปนั่งเจรจากับมัน มันไม่เข้าท่า เราได้เปรียบมันอยู่แล้วท่านจะไปคุยทำไมวะ นะครับ ท่านจะไปคุยทำไม นะครับ ไปนั่งเจรจาต่อรองกับมันมึงไม่มีสภาพอะไรมาต่อรองกับกูอยู่แล้ว ไม่มีสภาพอะไรมาต่อรองกับประเทศไทยอยู่แล้ว กูไม่รุกรานมึงแต่ถ้าเปิดศึกมาอีกนะ คราวนี้ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างที่ผมบอก ต้องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ ปัญหาเกิดถ้าผมเป็นนักบินนะ ผมบินไปบอมแม่นครับ นะครับ ถ้าเลือกเข้า ยู เอ็น เอส ซี ว่าผม เป็นอาชญากรสงครามผมก็จะยอมติดคุกครับ ไอ้ตระกูลเหี้ยนี่ถ้ายังอยู่เอาไว้ไม่ได้ครับ